มาทำขนมเข่งนะคะ สูตรเหนียวนุ่มรับเทศกาลตรุษจีนกันค่ะ ขนมเข่งมีความหมายถึงความหวานชื่น ชีวิตราบรื่นนะคะ ขนมเข่งสูตรกะทินี้นะคะ บอกก่อนนะคะว่าสรรพคุณดีมาก แป้งเหนียวนุ่มทำขายกำไรดีนะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้หลายวันโดยที่แป้งไม่แห้งแข็ง ความอร่อยยกให้เป็นระดับ 5 ดาวเลยจ้า สวัสดีค่ะ อีกไม่กี่วันจะตรุษจีนแล้วนะคะ มาทำขนมเข่งอัญชันมะพร้าวอ่อนนะคะ เอาไว้ไหว้เจ้ากันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ปู้จะใช้เป็นแป้งเท้ายายม่อมนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าว หัวกะทินะคะ เกลือ น้ำอัญชันคั้นแบบเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็มีตัวมะพร้าวอ่อนขูดชั้นครึ่งนะคะ อันนี้สั่งมาเป็นพิเศษเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ ลงไปในชามผสม แป้งเท้ายายม่อมค่ะ ในชามผสมนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวกับแป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำอัญชันลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะขยำนะคะ นวดให้เข้ากัน ขยำให้เข้ากันก่อนนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าว จากนั้นค่ะ ก็จะค่อยๆใส่กะทินะคะ แต่ปู้จะแบ่งใส่สัก 3 ครั้ง แล้วก็นวดไปค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ให้ตัวน้ำตาลมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ กับแป้งแล้วก็กะทิ ทีนี้ต้องออกแรงหน่อยค่ะ ก็จะนวดนะคะ นวดผสมให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ให้แป้งไม่เป็นเม็ดๆนะคะ ให้แป้งกับส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เนียนเข้ากันเลยค่ะ ถ้าเผื่อแป้งละลายไม่หมดเป็นเม็ดๆนะ เวลาที่เราไปนึ่งนะคะ แป้งมันจะไม่สุก มันจะเป็นไตนะ เพราะฉะนั้นต้องละเอียดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวปู้ขอเวลานวดสักพักใหญ่ๆ อันนี้คือนวดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวขอกรองนะคะ สักรอบหนึ่ง สีมันตุ่นๆยังไงไม่รู้ว่าต้องเติม สีหรือเปล่านะคะ อันนี้ปู้ต้องขออภัยด้วยนะ ต้องขอออกตัวก่อนนะว่าเป็นการทำ ขนมเข่งด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ถ้าเผื่อขั้นตอนไหนทำอะไรไม่ถูกต้องผิดพลาดไปรบกวนคนที่ทำเป็นคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ จากนั้นก็จะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้พักเอาไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่ว่าให้แป้งอิ่มน้ำค่ะ เราจะทาพิมพ์นะคะด้วยน้ำมันค่ะ จะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่าอะไรก็ได้นะ แต่อันนี้ปู้ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ พิมพ์ใบตองแห้งนะคะ อันเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางราวๆสัก 3 นิ้วค่ะ ใครใช้เป็นพิมพ์กระทงเล็กๆนะคะ ก็จะน่ารักจุ๋มจิ๋มนะคะ ขนาด พอดีคำหรือ2คำนะ แต่ว่าปู้ไม่มีค่ะ ปู้มีแต่ กระทงใหญ่แบบนี้นะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ให้นำน้ำใส่รังถึงตั้งไฟ เอาไว้รอเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการหยอดขนมกันนะคะ ก่อนหยอดขนมนะ ก็คนสักหน่อยค่ะ คนให้เข้ากัน อันนี้คือปู้พักแป้งมาประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ คนให้เข้ากันดีแล้วก็ตักหยอดนะคะ ตักหยอดในพิมพ์ได้เลย เดี๋ยวจะใส่ไปประมาณ เดี๋ยวลองตักดูก่อนนะคะ เอาเกือบเต็มพิมพ์ก็ได้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็จะแต่งหน้านะคะด้วย มะพร้าวอ่อนค่ะ อันนี้ปูหั่นไว้แล้วนะ จะใส่ไปประมาณสัก แล้วแต่เราชอบ เราทำกินเองใส่เยอะๆได้ค่ะ อันนี้ปูใส่ไป 5-6 ชิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็จัดวางเรียงในรังถึงได้เลย เมื่อหยอดแป้งนะคะ แล้วก็โรยด้วยมะพร้าวอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ เป็นเวลาราวๆ 30 นาทีค่ะ ไปนึ่งกันค่ะ ทีนี้ก็มาทำขนมเข่งใบเตยกันบ้างค่ะ อันนี้คือเหมือนเดิมนะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ ตามด้วยปู้จะใส่แป้งมันนะคะ อันนี้สูตรจะแตกต่างจากสูตรแรกสูตรอัญชันนิดนึงค่ะ ก็น้ำใบเตยค่ะ ใส่ลงไปเลย พร้อมด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราจะขยำให้เข้ากันเหมือนเดิม ทำเอาเกลือ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ เพิ่มรสชาติ จากนั้นก็จะใส่หัวกะทินะคะ ใส่ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปก่อน ขยำขยำให้เข้ากัน เมื่อกี้ชิมแล้วสูตรอัญชันอร่อยค่ะ แป้งเขาจะนิ่มๆนะ ทีนี้ก็จะกรองสักหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ พักแป้งเอาไว้ 3 ชั่วโมงก่อนที่จะนำไปนึ่งจ้า พักแป้งเอาไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมาหยอดแป้งได้ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ ตั้งรังถึงเอาไว้ค่ะ รอน้ำเดือด ต้องคนทุกครั้งนะคะ เนี่ยไอ้ที่มันนอนนอนก้นอยู่นะคะ ต้องคนให้มันเข้ากันค่ะ หอมกลิ่นใบเตย นี่นะคะ คราวนี้ปู้จะหั่นตัวมะพร้าวนะคะ ให้เล็กกว่าเดิมค่ะ